สวีดัสสวัสดีทุกๆท่านนะครับอ่ากับผมนะครับพ่อค้าอาหารทะเลนะครับ หรือเสี่ยเพียวนะครับที่เขาเรียกกันนะครับ ก็ค้าขายอาหารทะเลมานานนะครับ ก็ รู้สึกว่ามันยังไงไม่รู้ มันก็ค้าขายมานานนะจะใช้เวลา เจ็ดแปด ปีได้นะ ก็ ระหว่างที่ค้าขายก็มี ความคิดเนาะที่อยากจะเปลี่ยนเปลี่ยนตัวเองเนาะมาเป็นหมอดู เพราะว่าไปเห็นหมอดูเนาะ ไปเห็นหมอดูตามสถานที่ต่างๆ แล้วเกิดแบบเกิดชอบเกิด รู้สึกถูกใจเนาะเลยอยากจะใช้ชีวิตเป็นหมอดูบ้างก็เลยศึกษา ตำราอ่านหนังสือเนาะเช้าเย็นมันก็จะมีหนังสือด้วยเราก็ดูจาก YouTube ด้วยแล้วก็ดูจากการอ่าสอบถามครูบาอาจารย์หลายคนด้วยที่มีความรู้ในด้านนี้ อ่าเราใช้เวลาศึกษามาอย่างยาวนานเนาะจนมั่นใจแล้วก็ทดสอบ ทดสอบกับลูกค้าที่ซื้อซื้ออาหารทะเลเราแหละทดสอบกับบุคคลที่ ที่เขาเป็นลูกค้าเราเนาะกรณีเขามาซื้ออาหารทะเล อ่าเราก็แนะนำไปเนาะอยากดูดวงไหมเดี๋ยวจะลองดูดวงให้อย่างนั้นอย่างนี้ถ้าตรงอะไรยังไงก็ ก็เก็บไว้ในใจนะอ่าถ้าอยากช่วยซื้ออะไรก็ช่วยไป ก็ถือว่าเป็นการแลกแลกเปลี่ยน ถือว่าเป็นการให้ค่าครู ถ้าอยากช่วยซื้อเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าซื้อแล้วก็ซื้อไป แต่ถ้าในส่วนของการดูดวงก็คือดูดวงให้ให้ฟรีอะไรอย่างเงี้ยให้ลูกค้าเกิดความประทับใจ พอเขาประทับใจในตัวเราแล้วในความคิดความรู้ของเราแล้วเขาก็จะ เขาก็จะบอกต่อกันไปว่าเอ้ยพ่อค้าคนนี้ดูดวงได้นะ พ่อค้าคนนี้มีความรู้ความสามารถในการเป็นโหราจารย์โหราศาสตร์นะ ยังไงลองไปดูกับอาจารย์คนนี้ดูเผื่ออาจารย์คนนี้จะชี้แนะแนวทางเนาะจะดูในด้านของการเงินการงานอนาคตความรักอะไรอย่างนี้ก็เอาลายมือมามากางมากางให้ ให้ได้วิเคราะห์กันเนาะเพราะศาสตร์เหล่านี้มันน่าน่าสนใจเลยทีเดียวก็ว่าได้